อันนี้เป็น มวลชนพวกเรานะคะ ที่มาตั้งแต่เมื่อบ่ายนะคะ ตอนนี้ต้อง หลบ หลบเข้ามานะคะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมี ค่อนข้างอันตรายมากนะคะ ค่อนข้างค่อนข้างจะ มีเด็ก กับคนแก่ เยอะมากนะคะ ไม่มี สื่อมวลชนช่องไหนนะคะที่ เข้ามาทำข่าวในฝั่งนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะ